การขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งในปี 2559 มุ่งเน้น 8 เรื่องเร่งด่วน 5 ด้านการปฏิรูปและพัฒนา 11 พันธกิจ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สร้างโอกาสการเข้าถึงบริการจากรัฐและความเป็นธรรม พัฒนาสังคมร่วมกันอย่างยั่งยืนและมีความสุข กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ต้องอาศัยพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยมีอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อพม. เป็นกลไกสำคัญในระดับพื้นที่ ดำเนินงานตามภารกิจของกระทรวงอย่างต่อเนื่อง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มุ่งพัฒนาอพม.ให้มีศักยภาพในการทำงานอย่างมีเอกภาพ เพราะอพม.คือผู้มีจิตอาสาที่เป็นพลังสำคัญในการดำเนินงานพัฒนาสังคม โดยบูรณาการแผนงานของทุกกรม เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ เพื่อลดความซ้ำซ้อน และส่งเสริมให้อพม.แสดงศักยภาพ มีบทบาทที่ชัดเจนในการทำงานด้านการพัฒนาสังคมและสวัสดิการ อพม.คือผู้ที่เข้าใจในบริบทของสังคม ปัจจุบันมีอพม.ทั่วประเทศจำนวน 181,147 คน สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้โดยตรงและทันท่วงที การขับเคลื่อนงานอพม. Move 5 5 3 2 Smart ประกอบด้วย Five Activity ชี้เป้า เฝ้าระวัง สร้างเสริมการมีส่วนร่วม จัดสวัสดิการชุมชน ร่วมพัฒนาสังคม Five Process เตรียมพร้อมปฏิบัติงาน จัดการข้อมูลกลุ่มเป้าหมาย ประสานความช่วยเหลือ ส่งต่อให้เจ้าภาพหลัก เผยแพร่ผลงานให้ประจักษ์ Three Method ดำเนินการโดยอพม.ร่วมมือกับเครือข่าย ประสานความร่วมมือ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อพม.ได้แสดงพลังจิตอาสา ทุ่มเทเสียสละให้ความช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายผู้ประสบความเดือดร้อนทางสังคม ให้สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยรวบรวมผลงานประกอบด้วย การให้ความช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายผู้ประสบความเดือดร้อนทางสังคม การจัดสวัสดิการสังคม การส่งเสริมการมีส่วนร่วมและการพัฒนาสังคม การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของประเทศไทย และสถานการณ์ทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จึงเป็นความท้าทายต่อการปฏิบัติหน้าที่อพม.เป็นอย่างมาก ดังนั้น อพม.ทุกคนจะต้องเป็นผู้ที่มีความตื่นตัว พัฒนาศักยภาพด้านต่างๆให้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีมาตรฐานอยู่เสมอ ทั้งนี้เพื่อให้อพม.และองค์กรอพม.
เป็นกลไกที่ได้รับความเชื่อมั่นจากสังคม และสามารถขับเคลื่อนไปสู่ความเป็นสถาบันอาสาสมัครแห่งชาติ หรือยกระดับเป็นศูนย์ส่งเสริมงานอาสาสมัครด้านการพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ในระดับภูมิภาคอาเซียนต่อไป